สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกท่านครับผม มื้อนี้ ผมสิพาพี่พาน้องไปใส่ตุ้มกุ้งครับ นี่ครับ ตุ่มเก่าเขานี่แหละครับ ผมสิพาไปใส่ตุ้มกุ้งให้หน้าครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเหยื่อไปใส่กุ้งครับ พอดีผมไปพ้อสูตรมา ใน YouTube ครับผม ผมก็เลยสิมาลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเข้าดีบ่ดีส่ำใด ผมก็เลยอยากลองเบิ่งครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ของเฮาครับ ห้ำขั่วครับผม มีห้ำขั่วแล้วก็ น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าแล้วก็ข้าวสวยครับผม ข้าวสวย ไข่ แล้วก็หัวอาหารปลาดุกน้อยครับผม มาถามว่าอุปกรณ์คล้ายๆกัน แต่วิธีเฮ็ดบ่คือกัน บางเทื่อกุ้งมันอาจสิกินดีก็ได้ครับพี่น้อง ผมก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่ง มาครับ เฮามาลองเฮ็ดกันเลยครับผม มาครับพี่น้อง เฮาก็มาเริ่มจากขั้นตอนแรกกันเลยครับ เริ่มจากข้าวสวยครับ ข้าวเจ้าเฮานี่แหละครับ เอาลง แล้วก็ตำให้มันเหนียวครับผม ขั้นตอนแรก ตำให้มันแตกให้มันเหนียวครับ ข้าวก็แหลกได้ที่แล้วครับ ตอนนี้เฮาก็ มาตักใส่ ครับ หลังจากนั้นเฮาก็ ข้าวเฮาแหลกได้ที่แล้วเฮาก็ ตักมาใส่กะละมังครับผม ข้าวนี่บ่แม่นข้าวบูดนะครับพี่น้อง ข้าวใหม่ๆนี่แหละครับ หลังจากได้ข้าวมาแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็สิคั่นข้าวกับไข่ใส่กันครับ ลงไข่หน่วยหนึ่งนะครับผม นี่ไข่ดิบครับ คั่นใส่กันเลยครับพี่น้อง ข้าวกับไข่กับเข้ากันแล้วครับผม บัดนี้เฮาก็เอา ห้ำครับนี่ครับ ห้ำนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่ครับผม ใส่ลงไปเลย ห้ำขั่วนะครับพี่น้อง ขั่วเหลืองๆหอมๆครับ ใส่ครึ่งหนึ่งซะก่อนครับ เอากับคั่นซะก่อน เอาครับพี่น้อง หลังจากที่ เฮาคั่นเหยื่อให้มันเหนียวแล้วครับ เหนียวดีขนาดครับผม โอ้ครับ แล้วผมสิแบ่งครึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ผมสิแบ่งไว้ สองหลังครับ นี่ สองหลัง ที่เฮาสิบ่ใส่หัวอาหารปลาดุกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับ อันนี้สองหลังครับผม แบ่งไว้ อันนี้ผมสิใส่แบบนี้เลย กับอีกอันนี้ กับอันนี้ผมสิใส่หัวอาหารปลาดุกนำครับพี่น้อง นี่ครับ หัวอาหารปลาดุกน้อยครับ เอาครับพี่น้อง ใส่หัวอาหารปลาดุกลงไปเลย บ่ได้ใส่หลายปานใดเด้อครับ นะครับ ผมบ่ได้ใส่หลายปานใด ใส่ พอประมาณเอาครับ พอลองเบิ่งซื่อๆครับว่าระหว่างใส่หัวอาหารปลาดุกกับบ่ใส่หัวอาหารปลาดุกนี่อันใดมันสิ กุ้งสิเข้าดีกว่ากันครับ เหนียวขนาดครับผม เรียบร้อยครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับ เหนียวดีครับ สองอันนี้ เฮาบ่ได้ใส่หัวอาหารปลาดุกนะครับพี่น้อง นี่ครับ สามอันนี้ครับผม ผมสิใส่ตอก ใส่ตอกสานติ๊บนี่แหละครับ มัดกันลืมซื่อเด้อพี่น้อง นี่ สามอันนะครับ จื่อซอยผมได้เด้อครับพี่น้อง หลังจากที่เหยื่อพร้อมแล้วครับพี่น้อง ไปครับ บัดนี้เฮาเอาไปใส่กันครับ ได้เวลาทดลองเหยื่อแล้วครับผม ไปครับ พี่น้องว่ามันฝนบ่ครับนะ พี่น้องเบิ่งทางนี้ครับผม ไอ้ยา น่ากลัวมาก ไปครับ ฟ้าวใส่ครับ มาครับพี่น้อง หลังแรกของเฮาครับ นี่ครับ เหยื่อมีตอกครับ ผมจำบ่ได้แล้ว มีตอกมันคือเหยื่อหยังบุ แต่ว่าเฮาสิแกะตอกออกเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาเอาตอกถิ่มไว้ในนี่แหละครับ นี่ ตอกกับนี่ถิ่มไว้ในนี่แหละครับพี่น้อง นี่ หลังแรกของเฮาครับ เสียงฝนมาแล้วครับผม เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว เอ้ย รีบๆหน่อย นี่ หลังแรกของเฮาครับ มันหมานครับ ไปครับ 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 ฝนสิตกแล้วครับ หลังต่อไปครับ พี่น้อง อันนี้บ่มีตอกครับ ผมสิวางไว้สิแหละครับ นี่ ครับผม หนึ่ง สอง เฮ้ย อึ๊บ หลังที่สองครับ หลังที่สองครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของเราครับพี่น้อง เหยื่อบ่มีตอกนะครับ พี่น้องซอยผมจำได้เด้อ เพื่อหนาเฮาสิได้หูจักครับว่าอันใดเขาดี อันนี้ผมลองมึงซะก่อนครับ อียาหลังสุดท้ายของเฮาครับพี่น้อง แต่ผมสิว่าไปตีไกลๆจังน้อยดอกครับ พอดีครับ มัน ครับผม บัดนี้กะมื้ออื่นเช้าเฮาจัง มายามพร้อมกันเนาะครับเนาะหลังจากนี้เฮากะ ถ้าเบิ่งชมผลงานเหยื่อของเฮาครับแต่ละอันมันสิเป็นแนวใดครับ เพราะว่าอันนี้ผมไปเห็นเพิ่นเฮ็ดตามสูตร ผมก็เลยอยากมาลองเบิ่งครับ เพราะว่าบางเทื่อมันอาจสิเข้าดี ไปครับมื้อเช้าเจอกันครับผมสุดยอด ครับพี่น้องหลังจากเขาใส่ ตุ่มกุ้งแล้วล่ะครับฝนบ่มาแล้วครับพี่น้อง ฝนเทไปทางฝั่งลาวแล้วครับ เป็นไงครับ เป็นตะจานอีหลีเมื่อกี้นี่ตั้งเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ ขามไปฝั่งลาวแล้วครับ พอมีพี่น้องฝั่งลาวก็ระวังเลยเด้อครับผม ฝนกำลังไปครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง กับว่าเช้าไปเลยนะครับสายแล้วครับ8 โมงแล้วครับฝนหากระเซ้าตกครับ ฝนหากระเซ้าตกครับพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตกครับ8 โมงเช้าครับผม ไปครับได้เวลาไปยามตุ่มกุ้งของเฮากันครับผม ที่เฮาเฮ็ดล่องเหยื่อไว้ครับ ว่าเหยื่อสูตรใดมันสิเด็ดก็กันครับผมไปครับ พี่น้อง เอ้ยหลังแรกของเรา โอ้มีหอยจูบพร้อมครับ สงสัยมือหนาที่มงมหอยจูบเด้อครับนี่ หน่วยใหญ่ขนาด ไหนดูสิ โอ้ กุ้งเข้าไปใส่หมดพี่น้องครับ นี่ครับผมอาหารมีตอกครับ พี่น้องจำได้บ่ว่าเฮาเหยื่อสูตรใดครับผม มีแต่ปลาซิวครับ มีแต่ปลาซิว กับปลากระเดือดครับ เดี๋ยวผมจังขันสิออกไปเบิ่งกุ้งมีอยู่บ่ผู้ครับนี่ โอ้ กุ้งก็มีอยู่ครับหักบ่หลายครับ โอ้โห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  มาหลังต่อไปของเฮาครับพี่น้อง อึบโอ้โยนไปไกลโหดครับ <laughs> โยนไปไกลเกิน โอ้ อันนี้เป็นได้ครับพี่น้อง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง นี่ครับผม หอยเหลืองครับ หอยเหลืองเพียบ นี่ครับพี่น้อง ตุ้มกุ้งครับผม แต่หากยังหากุ้งไม่เห็นครับ หลังที่สองของเฮาครับ หลังต่อไปของเฮาครับ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้ โอ้ครับพี่น้อง โอ้ครับครับครับ มันๆอยู่ครับ มันๆอยู่ นี่ นี่ครับพี่น้องผลงาน ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปที่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสาวนครพาเลาะของเฮาในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ พอได้กินอยู่ครับพี่น้องหมานอยู่ครับ ได้หลายอยู่ครับผม
นึกว่าตีกัน